ครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง เอ่อวันนี้เรามา ถ่ายคลิปก่อนซ่อมนะครับว่าก่อนซ่อมเนี่ย รถคันนี้เครื่องดังนะครับ ดังแก๊ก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 ดังเยอะเลยครับแล้ว ก่อนซ่อมก็ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วเวลาซ่อมเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งก็ทำแล้วเงียบนะครับ ฟังดูเลยครับ ครับ เสียงดังแล้วครับ ครับ คันนี้ก็มาจากลำลูกกาคลองห้าครับคุณวอวินครับ เดี๋ยวเวลาซ่อมเสร็จแล้วก็จะมี อีกครั้งหนึ่งนะครับมีเสียงตอนที่ซ่อมเสร็จตอนนี้ฟังเสียงตอนที่ ยังไม่ได้ซ่อมก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสอนวงสว่าง Yamaha Spark หนึ่งสามห้า ไอ คันนี้เป็นรถของคุณที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่าวอวินนะครับ ก็อยู่ลำลูกกาคลองห้า ได้มาให้ช่างสอนได้ทำ อัปเกรด ครับแต่ว่าเป็นลูก Exciter หรือ M slash นะครับคือเป็น อาร์ สิบห้า นั่นแหละครับ ก็เป็นคันที่สามนะครับที่ได้ลูกเปอร์เซ็นต์มือสอง หมดแล้วครับเสื้อสุดท้ายมีสามตัว ขายดีครับออกได้ครับก็คิดอยู่แค่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเฉพาะเสื้อลูกนะครับ แต่ว่ามีแคมมีหัวฉีด มีอย่างอื่นนะครับ หลายอย่างครับ ทำแล้วก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท นะครับ แปดพันสี่ร้อย บาทมีหัวฉีด อาร์ สิบห้า ด้วยแล้วก็มีสายแปลง ไม่ต้องตัดอะไรนะครับมีสายแปลงเสียบไม่ต้องผ่าหัวฉีดครับคันนี้ ทั้งลบโค้ดใน อี ซี ยู ให้และปรับน้ำมันให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดครับ เปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับเปลี่ยนคลัตช์ คลัตช์แผ่นนะครับคลัตช์คลัตช์แผ่นแล้วก็ modify ชามคลัตช์ให้ นะครับ แล้วก็ปรับตั้งคลัตช์เกียร์ทุกอย่าง แล้วก็เก็บสภาพตัวรถทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับไปลองวิ่งวิ่งดีครับคันนี้ใช้แคม s&a นะครับเหลือตัวสุดท้ายหมดแล้วครับ ก็ เหลืออยู่สองตัวนะครับ ก็ให้คุณ ชิรานุวัฒน์เมื่อที่ สุขุมวิทเมื่อวานนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็คันนี้อีกตัวหนึ่งก็หมดแล้วครับแคม s&a หมดจริงๆคราวนี้ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ เจ้าของเก่าได้ใช้มาแบบน้ำมันเครื่องแห้งแล้วลูกติด ติดแบบมโหฬารนะครับ ที่ ติดเครื่องให้ดูนี่แหละครับเสียงดังนะครับนี่ครับติด ติดมากนะครับแล้วก็เสื้อสูบก็มีรอย ติด ติดเยอะนะครับ ติดเยอะมาก ครับนี่ครับ นี่ครับ ติดอย่างหนัก นะครับก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กเปลี่ยนแคมนะครับ อัปเกรดเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วเปลี่ยนหัวฉีดใช้ของ อาร์ สิบห้า ครับใช้ อาร์ สิบห้า หัวเทียนก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไส้กรองเป็นของเทียมมานะครับมันถึงได้ทำให้ลูกสูบติดแล้วก็เครื่อง เสียหายนะครับ แล้วมาเครื่องดำปีเลยนะครับซีลกั้นวาล์วก็เปลี่ยนนะครับนี่ซีลกั้นวาล์วตัวเล็กๆ ครับเปลี่ยนหมดเลยตอนนี้จบแล้วครับพร้อมใช้ปรับสภาพตัวรถให้ด้วยนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ครับก็ เป็นเป็นเสื้อสูบเสื้อเปอร์เซ็นต์นะครับเสื้อที่ใช้แล้วแต่ว่าสภาพดีไม่มีรอยขูดขีดแม้แต่นิดเดียวนะครับยังใหม่ทั้งแหวนทั้งอะไรก็สวยนะครับ ไม่มีควันออกครับ ก็มีแต่ควันที่ของเก่าค้างอยู่ในท่อไอเสีย ครับเดี๋ยววิ่งไปสักแป๊บหนึ่งก็คงจะหายครับเสียงดีมากครับเงียบนิ่มเงียบตอนที่มาคลิปแรกนะครับดังลั่นเลยนะครับนี่เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ครับขึ้นไวมากเลยครับฟิวฟิวเลยแล้วก็คันนี้ช่างสอนก็บดวาล์วแล้วก็แค่ล้วงฝาสูบให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วดีแล้วนะครับเสร็จ พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวก็จะให้เจ้าของมารับไปได้เครื่องเดินเรียบมากนะครับนี่ครับท่อเดิมฟังเสียงดูครับ ท่อเดิมนะครับฟังเสียงดูได้ครับ เงียบนิ่มนะครับแล้วก็ อีกก็ พร้อมใช้แล้วและสำหรับ คันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ รถคุณวอวิน Spark หนึ่งสามห้า ไอ ลำลูกกาคันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนมุกสว่างครับผม